ลดความอ้วนแล้วง่วงนอนตอนบ่ายๆทำไงดีนะครับ เทคนิคที่หนึ่งจากงานวิจัยก็คือ ให้เดินหลังมื้ออาหาร เช่น สมมุติว่าเราง่วงช่วงเที่ยงใช่ไหม หลังมื้ออาหารตอนช่วงเที่ยงเนี่ยน้ำตาลจะพุ่งขึ้นเร็ว อินซูลินจะพุ่งขึ้นเร็ว จากงานวิจัยพบว่ามันจะทำให้น้ำตาลเนี่ยพุ่งขึ้นช้าลงและป้องกันอาการง่วงได้ วิธีที่สองคือดื่มกาแฟ เช่น เรารู้ตัวเลยว่าตอนเช้าไม่ง่วง แต่พอตอนบ่ายง่วงดังนั้น ก่อนอาหารเที่ยงให้ดื่มกาแฟช็อตเล็กๆ อย่างเช่นเอสเปรสโซ่ช็อตเนี่ยสักหนึ่งช็อต เพราะจากงานวิจัยเขาบอกว่าถ้าเราทานเป็นช็อตเข้าไปเลยเนี่ยมันจะทำให้อาการอ่อนเพลียอ่อนล้าอาการง่วงนอนจากการออกกำลังกายในตอนเช้าเนี่ยมันลดลงนะครับ มันก็จะช่วยทำให้คนที่ออกกำลังกายตอนเช้าช่วงลดความอ้วนเนี่ยก็จะไม่ส่งผลทำให้ตอนบ่ายมีอาการง่วงนอนใดๆนะครับ ผมก็จะพกกาแฟของตัวเองชื่อว่าเฟอร์มาคอฟฟี่อันนี้จะเป็นกาแฟบวกสารสกัดจากชาเขียว สารสกัดจากขิงและอื่นๆเนี่ยเพื่อช่วยให้กระตุ้นให้ระบบประสาทและกล้ามเนื้อเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น เผาผลาญพลังงาน เผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นนะครับหนึ่งช็อตก็คือหนึ่งซองนะครับ ในหนึ่งกล่องเนี่ยจะชงได้ทั้งหมด สิบช็อตด้วยกันนะครับ ราคาเต็มคือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ผมให้พิเศษที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท ดังนั้น ใครก็ตามที่สนใจลองชิมดูนะครับ พิมพ์ สี่ร้อยสี่สิบสี่ แคปหน้าจอแล้วส่งไปขอราคาพิเศษกับทีมงานผมทาง inbox ได้เลยครับ